สวัสดีครับ ลุงกิจ Channel เอาบ้านมาฝากโอ้โหทรงโมเดิร์นหลังนี้โครงเหล็กนะท่านผู้ชมนะครับยกสูงได้ฮะก็วางไว้ต่ำๆประมาณ50 เซนนะครับยกสูงได้ บ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่เท่าไหร่นะก็เขียนไว้แล้วเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับ นะบ้านหลังนี้นะครับ6ลึก 9.5 อ๋อหน้าบ้านกว้าง6ครับ ลึก 9.5 ครับราคาที่เขาขายก็คือ 612,000 บาทนะฮะถ้ายกสูงให้นะฮะ 714,000 บาทครับนี่ หน้าบ้านกว้าง6นะครับระเบียงนี่ก็คือ3คูณ 3คูณ4นะฮะ อ่ะผมบอกรายละเอียดก่อนโครงสร้างนะฮะเป็นเหล็ก ชุบกัลวาไนซ์ครับแล้วก็บิ้วด้วย ฝาห้องนะขวาบ้านนะฮะตีแนวนอนแบบไม้เฌอร่านะครับส่วนสมาร์ทบอร์ดก็ตีแบบบิ้วตามเสาแล้วก็ฝ้าเพดานนะฮะ นี่คือบ้านทรงโมเดิร์นครับ โครงการนี้อยู่ที่นาบอนครับนาบอน อำเภอนาบอนครับจังหวัด นครศรีธรรมราชครับอยู่ติดถนนสายเอเชียนะฮะระเบียง3คูณ4ห้องนี้ก็ห้องนอนฮะ3ครับ ห้องนี้ห้องข้างหลังครับอาจจะทำห้องครัวก็ได้3ครับแต่รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ นะผมก็เดินวนๆรอบถ่ายดูรอบๆบ้านก่อน หลังคามุงด้วยเบนดี้ชีตนะครับทุกอย่างเดี๋ยวทำให้ใหม่หมดครับพอดีเขาเพิ่งย้ายมาจากโครงการใหญ่ครับ มาวางจัดโชว์ขายอยู่ที่อำเภอนาบอนครับ โครงการใหญ่ของพี่ก็อยู่โน่นนะฮะอยู่ที่ตะกั่วป่าครับ นี่ขวาบ้านนะฮะขวาแนวนอนนะฮะก็เรียก ขวาไม้เฌอร่าครับไม้เฌอร่า นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวหลังคาเนี่ยเดี๋ยวเขาจัดให้ใหม่ซ่อมก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับไม้ก็เรียกเมทัลชีตมุงด้วยเมทัลชีต บันไดยังไม่ได้ทำไว้นะฮะบันไดก็ประมาณ2ขั้น3ขั้นนี่แหละ ตรงนี้ก็3คูณ โอ้โห ท่านผู้ชม ลึก9เนี่ย 9.5 นะฮะขอโทษนะระเบียงนี้คือ3เมตร50นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห3เมตร50คูณ4ครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานนะ ระบบไฟเดี๋ยวเขาทำให้ใหม่ครับเขาทำให้ครับ นี่ฮะดูเขาทำ หลังนี้ทรงโมเดิร์นถือว่าพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะนะฮะถึง ผมดูแล้วนะผมคูณแล้วนะครับ นะนี่ฮะดูอ่ะ39คูณ6ก็30กว่าครับ ตารางเมตรครับ เขียนไว้ชัดเจนนะ54ครับท่านผู้ชม51ครับท่านผู้ชมนะประมาณนั้นนะครับเนี่ยราคาก็เห็นอยู่ ประตูทางเข้านะฮะเป็นประตูบานสไลด์เป็น ช่องๆนี่คือใส่กระจกหมดแล้ว สูง2 เมตรนะฮะนี่ระเบียงฮะ3คูณ3คูณ3ขอโทษห้องรับแขก <laughs> โอ้โห3คูณ3นะครับนี่ก็ระบบไฟต่างๆนะท่านผู้ชม ลูกเล่นนะดูนะผมไม่ต้องบรรยายมากครับดูตามที่เห็นนะ สวยงามครับสวยงามหลังนี้สวยงามครับโครงเหล็ก ไม้ก็คือปูพื้นวงกบประตูหน้าต่างก็ไม้ ฝ้าเพดานก็สมาร์ทบอร์ดนะครับฝาห้องก็คือทั้งนอกและในก็บางส่วน อย่างในห้องนะข้างล่างก็เป็นสมาร์ทบอร์ดด้านนอกก็เป็นสมาร์ทบอร์ดขอโทษทีไม้เชอร่าโอ้โหสมาร์ทบอร์ดอยู่นี่อ่ะท่านผู้ชม นี่คือสมาร์ทบอร์ด โอเคครับกดติดตามให้ด้วยครับหลวงกิจ Channel พูด บางทีพูดปากไวฮะโอ้โหหลวงกิจปากไวอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับปากไวก็ดีฮะ <laughs> มาแก้ได้โอ้โหดูห้องนี้ก็คือห้องครัวครับท่านผู้ชม โปร่งโล่ง สุดยอด กดติดตามให้ด้วยนะครับนี่คือห้องน้ำครับสรุปว่าหนึ่ง ระเบียงหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำครับกดติดตามครับสวัสดีครับ